สวัสดีครับ มื้อนี้วิทย์ภูเขียวสิมาเปิดราคาควายครับผม เอา บ่เว้าหลาย เข้ารายละเอียดเลยครับ ควายแม่สาวน้อยตัวนี้ อายุ 11 เดือน ความสูงอยู่ที่ 131 เป็นลูกสาวของเบิ่มพันล้านนะครับเด้อ ลูกสาวของเบิ่มพันล้าน มีใบ มีเอกสารยืนยันครับผม ควายแม่สาวน้อยตัวนี้ความโต บ่แม่นทับหลอดเด้อครับเด้อ ความโต วันผสมวันที่ 17 กรกฎาคม 62 มื้อคลอดวันที่ 17 พฤษภาคม 63 ครับผม นี่คือเอกสารยืนยันนะครับ เป็นลูกสาวของเบิ่มพันล้าน สวยครับ เอา มาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายครับผม มื้อนี้วิทย์ภูเขียวสิเปิดแพ็คคู่เด้อครับเด้อ เป็นแม่สาวน้อยสองตัว หน้าเขาเปิดครับผม ตาแต้มแจ่มจ้ำ หน้าสวย หัวหมอนทอง ข้อสองอ่อง เอิกบักพร้าวใหญ่ ขาตะเกียบดี เล็บสวยครับผม กำไลงาม แม่สาวน้อยตัวนี้กำไลงามนะครับเด้อ เหมาะสำหรับเอาไปเป็นแม่บอกในอนาคต ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 150,000 บาทครับผม ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อ 0626933350 ครับผม นี่คือเบอร์วิทย์ภูเขียวเด้อครับเด้อ กกหางใหญ่ปลายหางลึกครับผม เบิ่งท้ายนำกัน ครับผม ควายตัวนี้ยังตกน้ำเลี้ยงอยู่เด้อครับเด้อ ถ้าไปหมุนดีๆ นี่ก็งามครับ ควายแม่สาวน้อยตัวนี้ ยังตกน้ำเลี้ยงอยู่ วิทย์ภูเขียวก็ฝึกให้กินหัวอาหารได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ ถ้าอ้วนนี่สวยครับควายตัวนี้ แต่ตอนนี้ก็บ่ทันได้จ่อยคักปานใดครับ พอดีนี่ละ กำลังงาม เอา สำหรับตัวนี้ผ่านเนาะครับเนาะ เอา เฮามาเบิ่งตัวที่สองครับผม ตัวที่สองนี่เป็นลูกเก้าเจริญนะครับเด้อ เบิ่งท้ายก่อน ความสูงอยู่ที่ 129 บวกครับผม สูสีกันควายแม่สาวน้อยสองตัวนี้ เป็นลูกสาวเก้าเจริญ เบิ่งลำตัวครับผม เบิ่งลำตัว ข้อตันดีเด้อครับเด้อ ทั้งสองแม่สาวเลยข้อตันดีควายสองตัวนี้ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 120,000 บาทครับผม ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถทักมาได้ ที่เบอร์ 0626933350 0626933350 นะครับ เอา เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม หน้าเขาเปิดครับผม ตาแต้มจ้ำจ้ำหัวหมอนทอง หน้าสวยครับผม ลูกสาวเขาเจริญ หน้าสวย รายละเอียดดี ข้อสองอ่อง เอิกบักพร้าวใหญ่ ไหล่กว้างครับผม ขาตะเขียบดี เล็บสวย ถุงเท้าขาวอย่างงามเลยครับ ควายแม่สาวตัวนี้ อายุ 11 เดือนส่ำกัน ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตา ยืนดีๆ ยืนดีๆ เออ อ่ะ เบิ่งรายละเอียดทีหนึ่งครับผม กกหางใหญ่ปลายหางลึกเด้อครับเด้อ แม่สาวน้อยตัวนี้ เป็นลูกสาวของเก้าเจริญ หางพัวดีๆ ครับผม แม่สาวน้อยทั้งสองตัว ถ้าผู้ใดสนใจตัวใดก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ แม่นี่วิทย์ภูเขียวเปิดในราคา 120,000 บาทครับผม ส่วนแม่นี่ แม่นี่ข้อตันดีครับผม ตัวปลาคอ ข้อปลาเข็ง ข้อตันดีทั้งสอง วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 150,000 บาทนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อครับเด้อ หางพัวดีๆ ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ